สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถนี่เลยครับ Transformer ครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นรถ Thairung ที่ใครหลายคนซื้อกันแน่นอน เพราะว่าด้วยโฉมรูปลักษณ์ของมันสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วมาดูคันนี้ครับ คันนี้เนี่ยมาติดตั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่กันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเรื่องของไฟด้วยนะครับ เรื่องของระบบไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับแล้วก็ไฟบนหลังคาที่ทำแล้วเหมือนเอาผาดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันครับว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาฟังเสียงด้วยเลย เชิญครับผม โอเคครับ แล้วเราก็เข้ามานั่งอยู่ในรถคันนี้แล้วนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าภายในนี่ก็สวยงามไม่ใช่เล่นเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ คันนี้นะครับมีติดตั้งในส่วนของจอ Android นะครับ แล้วก็ไฟ Ambient Light นั่นเองนะครับ นี่ครับบนหลังคาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ติดที่นี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปรับฟังเสียงกับดูเจ้าจอ Android อันนี้ว่ามีอะไรเด็ดบ้างนะครับ คันนี้ใส่เป็นจอ Android 10 นิ้วนะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วย แล้วที่สำคัญกล้องรอบคันตัวนี้เป็นกล้องรอบคันที่ยิงเข้าไปในจอเลยนะครับ ซึ่งระบบการส่งภาพเนี่ยเป็นชุดปลั๊กของเขาเอง เพราะนั้นเรามาดูกันครับนี่ครับว่ากล้อง 360 เขาชัดขนาดไหนนี่ครับ แล้วเราเลือกมุมอย่างนี้ได้เลย touch screen แบบนี้เลือกมุมได้เลยนะครับ สังเกตเส้นที่ผมจอดในเวลาผมจอดไม่ตรงนะฮะไม่ให้เข้าเส้นใช่ไหมฮะเราขยับดูเลยครับนี่ครับดูจากกล้องรอบคันไหมฮะมุมกว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าช่องให้มันตรงนะครับ โอเคนี่ครับ เวลาเราเข้าห้างเข้าอะไรนะครับ มันจะง่ายมาก ไหมฮะ เส้นเราเอาละแล้วก็รถนี่คือสเกลเนี่ยถึงจะเป็นรูปจำลองจริงแต่ว่าสเกลจริงนะครับ เพราะว่าเรามีการ calibrate แล้วนะครับ นี่ครับแล้วเวลาปะทะจอดด้านหน้านี่เรากดดูอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเป็น 2D แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ เห็นกันชนแบบนี้เลย นี่ชิดพัดลมละ perfect นะฮะเข้าเลนเป๊ะนะครับโอเคพอเราใช้งานเสร็จเราก็ทัดออกเลยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเลือกเพลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงกันว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับนี่เลือกโฟลเดอร์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจอ Android นะครับ เราก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับ โอ้โห น้ำหนักการปิดประตูดีมากนะครับ mid bass ตัวนี้
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，
รายละเอียดถือว่าสุดมากครับ เดี๋ยวเราไปฟังเบสกันครับเพราะคันนี้ตีตู้ด้วย
就感觉自己好像。
โอ้โห เบส up front มากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ ลำโพง Ground Zero ไม่ทำให้ใครผิดหวังจริงครับ นี่คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ก็กล้องรอบคันแล้วจอนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้เนี่ยอยากติดแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของ Mirage เราเลยนะครับ ซึ่งคันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบทั้งความสวยงามเรื่องของไฟเรื่องของ คุณภาพเสียงตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมคงฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีรถอะไรใหม่ๆ ผมจะพาทุกท่านมาชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ